สวัสดีครับ คุณพี่คุณเพื่อน ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม ครับ วันนี้พ่อคำเพชรก็มีโอกาสได้มาชมศาลายังหลังใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ศาลาการเปรียญหลังใหญ่ วันนี้พ่อคำเพชรก็มีโอกาสได้มาถ่ายชมช่างเพิ่นกำลังฉาบพี่น้องนี่ กำลังฉาบด้านหน้าครับ ด้านข้างแล้วเบิดแหละ สองข้างสามข้างแล้วเบิดแหละ เหลือแต่ด้านหน้านี่ครับผม เหลือแต่ด้านทางหน้าศาลานี่เนาะ ฮะ พี่น้องพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ทั้งเทิงเพิ่นก็ปูหินขัดสิแล้ว โว้โว้หินขัดนี่ เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิพาขึ้นไปเลาะเบิ่งพี่น้อง โอ้ ช่างก็มีแต่ฝีมือพี่น้อง มื้อนี้คือสิแล้วอีกดอกนี้เนาะ ฉาบทั้งลุ่มทั้งเทิงนี่เนาะ เออ มื้อละแผงนี่แหละ แต่เทิงลงมาฮอดลุ่มนี่ละ แล้วได้พี่น้อง มื้ออื่นก็มานี้ อันนี้ เดี๋ยวก็แล้วแล้ว ฉาบเฮานี่ เหลือแต่จับเสี้ยมเสา จับเสี้ยมเสา ฉาบเสา แต่งเสาบาดนี้ โอ้ โอ้ สิลงมาแต่งทั้งฉาบทั้งลุ่มต่อเนาะ จั่งปั่นทั้งเทิงมันแห้ง ทั้งเทิงมันมังๆ แล้วขึ้นไปปั่นต่อ แล้ว แล้ว แล้วมื้อนี้ แผงนี่แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ช่างฉาบกับช่างตามปูนผู้หนึ่ง ฉาบสอง ทั้งผุ้นแม่นหยังซั่น ทั้งผุ้น เฮ็ดหยังซั่นผู้เดียวทั้งผุ้น โอ้ เพิ่นจับเสี้ยมตั๊ว ช่างพ่อใหญ่นวล อุ้ย จับเสี้ยมเสา อย่าให้มันคมเด้อ เด้อ มันบาดเจ้าของได้ พ่อใหญ่นวลเอ้ย เฮ็ดคมเด้อ เด้อ จับเสี้ยมหั่นมันบาดตัวเองได้หั่น โพดพี่น้อง มีแต่ช่างใหญ่ๆ จับเสี้ยมจาดจาดเลย คมจิตตั๊ว ช่างนวล พ่อใหญ่งวน นี่แต่ระดับช่างฝีมือล่ะพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานเนาะ เหมางาน รับงาน ธรรมดาช่างปูนก็ได้ เริ่มหายากกันละพี่น้องเอ้ย ช่างปูนก็ได้ มีแต่ผู้เฒ่าผู้ละล่ะ พ่อใหญ่นวลนี่ก็เป็นช่างปูนเบิดคู่แนว จับเสี้ยมก็ได้ ปูกระเบื้องก็ดี พี่น้อง ไป พ่อคำเพชรพาเลาะขึ้นไปเบิ่งเพิ่นปูหินขัดทางเทิงพี่น้องไป ว่าเพิ่นปูได้ส่ำใดฮอดไสแล้วเนาะ หรือว่าเพิ่นปูแล้วแล้วบูบู โอ้ย ชมบรรยากาศทางเทิงศาลาพี่น้องเอ้ย เพิ่นปูฮอดไสแล้วหินขัด แฮ่ เพิ่นบ่ทันได้ มันได้ขัดตั๊วพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้ขัดจั่งใดตอนนี้ เพิ่นเฮาลงปูนลงหยัง นะ เพิ่นเฮาก็เฮ็ดปูนแล้วพี่น้อง แล้วเพิ่นสิเฮ็ดเป็นโบกเป็นหยังแนวนี่ เพิ่นเทเต็มเต็มเต็มไว้เนาะ เพิ่นจั่งสิมาขัดนำก้นบ่เหรอ เพิ่นจั่งสิเอาหินมาขัดลง ลงขัดบ่ ไอ้พ่อคำเพชรก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เริ่มแรกเพิ่นจะเฮ็ดเป็น ดอกบัวลายแนวนี้เนาะ แล้วก็เพิ่นก็เริ่มมาเทปูนลักษณะสิพ่อคำเพชรบ่เคยเห็นเฮือนเด้อพี่น้อง แล้วเพิ่นจั่งจะเอาหิน เขามาขัดบ่สีสันตัวเนาะ อันนี้เพิ่นเทปูนเต็มแล้วพี่น้อง เต็มแต่ว่ายังเหลืออีกประมาณเส้นหนึ่งแล้วเพิ่นสิเอาหินขัดมาลงมามั่งนี่เนาะ โอ้ เฮ็ดเป็นช่องเป็นร่อง พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ลงหินขัดบ่ทันได้ลงหินขัดครับ ท่านลงหินขัดอยู่เนาะ เทขัดหยาบไว้ซื่อๆพี่น้องเอ้ย ไปเลาะลมเบิ่งด้านหน้าด้านหลังพี่น้องรอเบิ่งด้านข้างด้านหลังไป ฮะพี่น้อง แนวเบิ่งด้านข้างครับ พ่อคำเพชรมาถ่ายมื้อนั้นด้านข้างด้านนี้เพิ่นฉาบบ่ทันแล้วเนาะ มามื้อนี้แล้วแล้วพี่น้อง เหลือแต่ด้านหน้านี่ด้านเดียว กับจับเสียมเสาสาบเสาเนาะด้านหน้าด้านข้างนี่จับเสียมเรียบร้อยสาบเรียบร้อยเบิดแล้ว พี่น้อง อันนี้คือช่าง เพิ่นรับเหมาสาบก่อกับสาบนี่ เดือนหนึ่งอะเด้พี่น้องเดือนปลายแหละเดือนหนึ่งกับ3วัน4วันละเด้เพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ ก่ออิฐแล้วก็เมาฉาปูนนี่เนาะ เดือนหนึ่งเต็มๆสี่สร้าง สร้าง4คน สร้าง4ผู้เฒ่า พี่น้อง ส่วนสร้างเพิ่นปูหินขัดนี่อีกชุดหนึ่งเนาะ คนละชุดกัน เบิ่งแล้วยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ตีฝ้ารอบอีกตีฝ้าด้านในอีกเนาะยังงานตกแต่ง อีกบันไดอีกก็3ด้านยังเบิด บันไดทางขึ้นนะพี่น้อง ยังหลายอยู่ดอกงานเฮานี่ เบิ่งล่ะ แต่เงินตีเนาะ ในเงินแหล้วยังขาดอีกเป็นล้าน2ล้านละเบิ่งล่ะเพื่อสิสมบูรณ์เต็มที่ก็ ใส่งบอีกประมาณ2ล้าน3ล้านบาทนะพี่น้อง <laughs> อุปกรณ์สิ่งของค่าสร้างเฮาก็แพงได้คุมื้อนี่บ่คือ จักคือได้ยุคได้เกิดเป็นแนวนี้เนาะ เป็นมาจั่งซี้แหละตลอด โอ้มื้อนี้อันวันเสาร์ นักเรียนน้อยมาเล่นนำพ่อใหญ่พี่มาเฝ้าพ่อใหญ่เฮ็ดงานอยู่วัดพี่ นักเรียน เล่นหยังละนางหั่น เล่นซุปปุกซุมปุ๋ยเล่นทรายแล้วมันม่วนหลายเด็กน้อย นะพุ่น น้องเอ้ยลูกหลานมาเฝ้าพ่อใหญ่ วันเสาร์บ่ได้ไปโรงเรียน โหนะ คมจัดป้าไว้เทิงๆแล้วลงมาทางลุมบาดนี่ แต่จับเสียมนี่ก็ยังหลายงานจับเสียมนี่เนาะเพราะว่า ด้านข้านนี่ก็ต้องมาจับเสียมอีกเด้นี่ หน้าข้านนี่พี่น้องเอ้ยจับเสียมหรือบ่ได้จับบ่พอใหญ่นวล ข้านลุมนี่บ่ได้จับบ่นี่
ถ้าลมไม่ใส่ผืนเขามีผืนเนี่ยเขามีผืน
โอ้บ่ได้จับ บ่ได้จับเนาะ
รอผืน
แม่นสิมีพื้นแบบนี้บ่แบบทั้งทางนี่บ่
ไม่ผืนนาผืนระเบียง
เอาระเบียงด้านหน้าบ่ได้จับเสียมข้านพี่น้อง กูยังหลายแต่เบิ่งหน้าข้านนี่ก็ ด้านหน้านี่ต้องมีระเบียงอีกยังบ่ทันเฮ็ดระเบียงบ่ทันเทอีก พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งสร้างเพิ่นสาบอีกจักหน่อยพอคำเพชรก็ออกเมื่อแล้วพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นก็สิมาใส่หินขัดอยู่ระเบียงอีกเพิ่นกำลังทำความสะอาดเพิ่นสิ ใส่หินขัดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้รับเหมาอีกชุดหนึ่ง นี่ชุดนี้ พ่อใหญ่แหวงนี่ใส่ผ้าสลงสีขาวว่าแม่นอันอิสลามเว้ย มันผ้ากันเปื้อนพี่น้องเพิ่นว่ากันเปื้อนกันปูนถือกางเกงเพิ่น โอ้ย ย่านปูนถือกางเกงพี่น้องเอาผ้าอัน ยามนั่งนั่นนั่งนี่ ดีแล้วนะเอาเป็นผ้ากันเปื้อน ผู้ตามปูนนี่ก็สร้างใหญ่คือกันนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นแบ่งเปลี่ยนหน้าที่กัน ผู้เทื่อก็ขึ้นไปสาบผู้หนึ่งลงมาตามเนาะ สันตัว มีไฟบ่เป็นสร้างเพราะคนอยู่ในนี่สร้างเบิด ก็เลยเอาสร้างมาเป็นกรรมกรบ่จ้างกรรมกรนะเว้ยจักคนจักใด เห็นว่าก็ได้แต่เมากัน4คนโหลดบ่มีผู้ใดเป็นกรรมกร เอาสร้างมาเป็นกรรมกรเว้ย ขนาดพี่น้อง โอ้ทั้งผลกับเพิ่นกำลัง เตรียมเพิ่นสิ ปูหินขัดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็วาดลวดลายเตรียมเทปูนอยู่ ผลเมาเพิ่นอีกชุดหนึงทางพุ่น ทางนี้ เสียมเสานี่ยังต้นหนึ่งเนาะทางนี้เนาะ ฮะ แม่นอยู่แม่นคือเปรตออกมาแนวนั้น โอ้ยจับเสียมมันก็จับเสียมแนวใดจับเสียมก็บ่ได้เนาะ มันต้องตัดตัวปูดมันออกก่อน มันเป็นปูดเป็นเป่าบ่มันปูดออกใส่แบบแตกตอนเทบางส่ง แบบย่อย <laughs> มันก็เลยปุ่งมาแนวนั้น มันต้องตัดซะก่อน อ่ะครับผม สำหรับคลิปนี้พอของเพชรก็ให้ชมบรรยากาศสร้างเพิ่นสาบศาลาการประเรียนเนาะ วัดพุทธชัยมงคลไว้ซ้ำนี้เด้อครับเด้อเบิ่งเป็นระยะเป็นช่วงไป เดี๋ยวเพิ่นลงหินคัดเรียบร้อย ทำความสะอาดสวยงามเดี๋ยวพอของเพชรสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก พี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้พอของเพชรก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมคือเก่าครับผมสวัสดีครับ